ผัดปวยเล้งนะคะกับปลากระป๋อง ตอนนี้ยังทำกับอาหารไม่ได้นะ เขาทำอะไรให้ก็กินไป เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะไม่ใส่น้ำมันพืชนะคะ ก็จะเป็นผัดกับปลากระป๋อง เพราะว่าในปลากระป๋องมันก็จะมีเหมือนมีน้ำมันเล็กๆอยู่แล้วนะคะ ก็ใครที่ยังงงๆไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะคะ ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้นะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งไทรอยด์นะคะ ระยะที่ 1 2 3 4 5 หรือว่าเลเวล 6 นะคะ ก็ทานได้ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาอัปเดตอาการนะคะ แอนก็ผ่าตัดมาได้ทั้งหมดเนี่ยอีกวันที่ 5 เนี่ยก็จะครบ 1 เดือนแล้วนะคะ สิ่งที่ตามมาก็คือมันก็จะมีการบวมน้ำเหลืองนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ไปหาคุณหมอ คุณหมอก็แจ้งว่าอาการบวมน้ำเหลืองอะค่ะมันก็เกิดขึ้นได้นะสำหรับคนที่ผ่าใหญ่นะคะ ผ่าใหญ่เลยอย่างแอนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าตรงช่วงคอของเราอะค่ะ มันจะผลิตน้ำเยอะกว่าตรงอื่นนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวลองมาทานข้าวฝีมือลูกชายนะคะ แต่ละอย่างที่แอนทำนะคะ แอนก็จะถามคุณหมอก่อนว่าอันนี้กินได้ไหม อันนี้กินได้ไหมนะคะ อันไหนถ้าบางทีทำออกมาแล้วกินไม่ได้ก็มีนะคะ คุณหมอก็บอกเออยังไม่ต้องกินดีกว่า วันนี้ก็จะเป็นผัดป๋วยเล้งนะคะ กับปลากระป๋องนะคะ ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันอะไรเลยนะคะ ก็แอนอยากให้แผลตรงนี้นะคะ มันหายนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเราต้องมาคอยเจาะน้ำอยู่เรื่อยๆนะคะ แขนฝั่งนี้ค่ะยังจะไม่ค่อยมีแรง ก็คุณหมอก็บอกว่าให้พยายามกายภาพหน่อยนะคะ กายภาพมากก็ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันจะแผลมันจะบวมนะคะ ก็เวลากลืนอาหารเนี่ยก็ยังมีเจ็บคออยู่ เพราะว่ามันมีการอักเสบของเส้นเสียงนะคะ ตอนที่คุณหมอได้ผ่าตัดตัวมะเร็งออกไปนะคะ มันก็เลยทำให้เส้นเสียงด้านในเราเนี่ยยังมีการบาดเจ็บอยู่ แล้วก็ท่อเขาเรียกอะไรอะหลอดอาหารของเรายังมีอาการบาดเจ็บอยู่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากลืนอาหารนะคะ มันก็อาจจะไปบาด มีความรู้สึกเจ็บอยู่นิดนึงนะคะ ตอนเวลาเรากลืนเราก็จะต้องกินคำเล็กๆ ซึ่งบางทีแอนก็ลืม แล้วกินคำใหญ่นะคะเรื่องประกันชีวิตนะคะ ก็ยังอยู่ในส่วนของการตรวจสอบอยู่นะคะ ซึ่งตอนนี้แอนก็ต้องใช้สิทธิประกันสังคมเพื่อที่จะไปกลืนแร่นะคะ คุณหมอก็อยู่ในกระบวนการนะคะ ซึ่งวันนี้แอนจะต้องโทรไปที่โรงพยาบาลเดิมที่แอนผ่าตัดนะคะขอในส่วนของบล็อกชิ้นเนื้อนะคะ ซึ่ง ที่แอนใช้ประกันสังคมอะค่ะก็ต้องเอาไปย้อมสีก่อนเพื่อที่จะดูว่ามะเร็งของเรานะเป็นชนิดไหนนะคะ แต่ที่แน่ๆก็คือเป็น ของแอนเป็นมะเร็งตัวดีนะคะ ตัวที่ดีที่สุดนะคะ ก็ ไอตัวนี้ค่ะ เราสามารถที่จะ รักษาให้หายขาดได้ชื่อ พิมิลลี่หรือพิมลลี่อะไรสักอย่างเนี่ยนะคะ เมื่อวานนี้คุณหมอก็ ส่งคลิปมาให้ดูแต่ว่า ทางโรงพยาบาลต้นสังกัดประกันสังคมอะค่ะ เขาก็ต้องการความชัวร์เพื่อที่ว่า จะต้องมาเช็คอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นชนิดนี้ แน่ไหมนะคะ เพราะว่ามัน มะเร็งในกลุ่มที่มันเขาเรียกว่าในกลุ่มตัวที่มันดีนะคะ มันมีอยู่ 3-4 ชนิดนะคะ มันจะเป็นกลุ่มไหนนะคะ ซึ่งคุณหมอก็ได้แจ้งว่า มันก็ไม่ชัวร์จะให้ชัวร์ก็คือต้องเอาชิ้นเนื้อเนี่ยไปย้อมนะคะ ลิ้นของเราอะค่ะมันยังไม่รับรสของความอร่อย เท่าไหร่ ตรงนี้ค่ะมันยังชาอยู่ เนื้อชาขึ้นมาถึงนี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ หน้ายังไม่รู้สึกนะคะเนี่ย ถึงนี่เลยค่ะ ชา คุณหมอว่าประมาณ 8-9 เดือนนะคะ ก็นานอยู่นะ แต่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ อดทน ตอนนี้ก็ มีกิน แคลเซียมนะคะ ลดลงมาแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้กินวันละเป็น10กว่าเม็ดนะคะ ตอนนี้ก็กินเหลือวันละ2เม็ด เพราะว่า ตอนนี้แคลเซียมเยอะเกินไป กว่าที่ขนาด ร่างกายต้องการนะคะ ก็ต้องลดลง ปกติคนเราก็จะต้องการแคลเซียมประมาณ8กว่า 9.1 อะไรประมาณนี้ แต่ของแอนมันเป็น10กว่าแล้วอะ มันเยอะเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายนะคะ ก็ หยุดก่อนแล้วก็แต่ละวีคเนี่ยคือก็ต้องไปหาคุณหมอเพื่อที่จะเช็คเลือด เช็คค่าแคลเซียมนะคะ เช็คค่าฮอร์โมนต่างๆ ในบางคนนะคะ ที่ไม่มีไทรอยด์แล้วเนี่ย บางคนก็จะหิวตลอดเวลา แล้วก็ กินเข้าไปแล้วไม่รู้สึกอิ่ม นะคะ สอง อยากแต่จะนอน ขี้เกียจ สาม อาจจะอ้วน บางคนนะคะ เป็นบางคน แอนยังไม่รู้ว่าแอนจะเป็นประเภทไหนนะ แต่ที่รู้ๆก็กินไปตอนนี้ ไม่รู้สึกอิ่ม เหมือนมันหิว หิวตลอดอะค่ะ แต่ก็ หมอก็บอกให้กินไปนะคะ เดี๋ยวพอเราไปกลืนแร่เนี่ย เราก็จะต้องงดอาหารที่เป็นพวกไอโอดีนทั้งหมด ก็กินไปก่อน จริงๆคุณหมอบอกว่ากินได้หมด แต่แอนว่า เราก็เลือกกินที่มันไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวเราให้มันหายก่อนแล้วก็ เราค่อยไปกิน ของชอบที่เราอยากกิน มันอาจจะไม่ได้อร่อยเหมือนเมื่อก่อนนี้ที่เรายังไม่ได้ป่วยนะคะ แต่ว่า ก็เรียกว่าอร่อยอยู่ในระดับประมาณ 50% นะคะ ในความรู้สึกของลิ้นที่เรา รับรสอาหาร บางทีกินแตงโมค่ะ ทุกคนกินแบบบอกว่าหวานมากแต่แอนกินไปรู้สึก หวานนิดหน่อย คือมันอาจจะเกิดจากการที่เรายังชาบริเวณส่วนนี้อยู่หรือเปล่าแอนก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวต้อง ไปถามคุณหมออีกทีนึง แล้วเดี๋ยวกินเสร็จแอนจะต้องไปเจาะ น้ำตรงนี้ออกซึ่ง <coughs> ตอนนี้ก็ วันนี้สามีไปทำงานนะคะ เราก็ต้อง เจาะเองนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ เป็นกำลังใจให้แอนนะคะ คอมเมนต์มาต่างๆนะก็ต้องขอบคุณมิตรภาพดีๆนะคะ ที่ YouTube นะคะ มอบให้มานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ